สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกท่านกันเลยนะฮะก็หลายๆท่านนะครับถามกันเข้ามานะครับในสูตรนี้เนาะผมก็นะครับว่าจะอยากจะลงให้เร็วๆอยู่นะครับแต่ก็ใช้เวลามันต้องคิดก่อนนะครับเนาะเมื่อคืนนี้ก็ใช้เวลานะครับเกือบทั้งคืนนะครับใช้เวลาคิดในสูตรนี้อ่ะขอกำลังใจคนละ1ไลค์คนละ1คอมเมนต์กันหน่อยนะครับข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับนั่นแหละนะครับก็จะเป็นในสูตร27 ปีนะฮะบางท่านเข้ามาดูใหม่ว่านะฮะเวอร์ไปหรือเปล่านะครับ27 ปีก็คือย้อนไปนะฮะตั้งแต่ในปี 40 เลขที่ออก 33 เนี่ยแบบเนี้ย ในหลักร้อยหลัก10บนแบบเนี้ยซึ่งมันก็มีไม่กี่งวดนะฮะก็ลองนำมาจับมาบวกกันไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะฮะในงวดที่แล้วก็บังเอิญนะครับ ได้บนนะครับก็เลยเน้นให้บนนะฮะก็มาออกจริงๆด้วยนะฮะบางท่านก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับบางท่านก็นำไปเปรียบเทียบกันดูนะครับกับในที่ในเลขฝันด้วยเนาะ ในเลขฝันในเลขธูปนะฮะเนาะที่ได้ดูกันไปนะครับในคลิปในก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็ใครที่รอเลขธูปเนี่ยนะครับก็อดใจรอนะครับอาทิตย์หน้าเนาะ อาทิตย์หน้าเพราะว่ามันต้องใกล้ๆวันเนาะไปจุดนะถึงจะนะครับได้โชคนะครับสำหรับในที่ในเลขธูปนะถูกกันไปจุด2วัดนี่ก็ถูกทั้ง2วัดเลยนะครับเนาะนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับในที่เลขธูปนี่ เนี่ยธูปวัดเนี้ยนะครับก็เคยเข้า3ตัวตรงๆงวด503เนาะครั้งนี้ไปขอนะครับก็เป็น46ตรงๆนะครับอีกในที่วัดหนึ่งนี่ก็นี่ เนาะจะมองเป็น444ก็ได้นะแต่มันขาดหายไปตรงเนี้ยก็เลยเป็น1นะผมเขียนให้ในกลุ่มนี่เลยที่ตรงนี้เลย นะครับ ทั้ง2วันนี้ก็อยู่ระยองนะครับเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับอ่ะในคลิปนี้นะฮะก็จะมาดูนะครับในสูตรนะครับ27 ปีก็หวังว่ามันจะเข้าอีกต่อเนื่องนะครับซึ่ง ก็เลขเด่นนะครับเนาะเลขเด่นเนี่ยตัวเดิมกันเลยนะครับ เอาของในงวดนี้เลยนะฮะเนี่ย เอาของในงวดนี้นะครับ เอาตัวนี้เอาในหลัก10ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับเนี่ย เอาในหลักหน่วยนะครับ ในงวดนะครับถัดมาจาก33ตรงนี้ นะครับงวดก่อนเอาหลักหน่วยนะฮะรอบนี้เอาในหลัก10ซึ่งหลัก10อ่ะผมจะไล่มาตั้งแต่ในปีนะครับปี42กันเลยนะฮะบางท่านถามว่าทำไมย้อนหลังไปเยอะ ก็ต้องย้อนไปนะครับดูที่ไปที่มาก่อนนะครับเนาะก็เสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจนะฮะว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหน ก็เอาในหลัก10มานะครับหลัก10ตัวนี้0นะก็จะเพิ่มแต้มไปนะครับก็จะได้ นะครับในที่ใน1ลดแต้มมาในที่ใน9เนี่ย3ตัวนะครับมา1ตัว นะฮะส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะครับอันนี้เอาปี62ก่อนตัวที่จะมาจับเลยก็ไปเอาในงวดนะครับถัดมา งวดถัดมาจากในงวดนี้ นะครับก็จะนำนะฮะก็คือในที่ในหลัก10หลัก10หลักหน่วยบนแล้วก็หลัก10ล่างจับบวกกันแล้วก็ลดแต้มนะครับจับบวกกันตรงนี้5บวกกับ4ได้9 9บวกกับ1ก็จะเป็น0นะครับ0 0ปุ๊บลดแต้ม ก็จะได้นะครับ ลดแต้มไปให้ได้เด่น5 5ตัว ก็จะเป็น0 9 8 7 6งวดนี้มีหลายชุดนะครับเดี๋ยวผมไปดูอีกนะฮะเผื่อมันจะได้น้อยชุดกว่านี้นะครับผมว่ามีแน่นอนนะครับเนาะเผื่อมันได้น้อยชุดเหมือนในงวดที่แล้ว นะครับอันนี้ถ้าจับชุดไปนี่ก็หลายคู่อยู่นะครับเนาะ นะครับเนี่ย0 9 0 9 9 9 8 9 7 9 6 0 9 0 0 0 9 0 8 0 7 0 6 1 0 1 9 1 8 1 6มาดูผลนะครับในงวดถัดมานะครับเนาะหลังจากที่ ออกมาตรงนี้ นะแล้วก็ถัดมางวดนี้ ถัดมานะครับในผลที่ออกเลยนะฮะก็จะออกไปนะครับในที่ใน2 2 8 1นะครับแล้วก็72นะครับ มีไหมนะครับก็มาในที่ใน79นะฮะ7997เนาะ มา18ด้วย เนี่ย997มาล่างนะครับแล้วก็18เนี่ย มาบน อันนี้นะฮะก็จะเป็นของปี42นี่เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ ถัดมาก็เหมือนเดิมนะครับมาในปี49ปี49นะครับก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเด่นในหลัก10งวดก่อนเอา0นะไปเพิ่มแต้มลดแต้มงวดนี้เป็น9นะครับก็จะเป็น9นะฮะเพิ่มแต้มลดแต้มก็จะได้ในที่9เพิ่มไปเป็น0ลดแต้มมาเป็น8 8 9 0นะครับส่วนในที่ตัวมาจับเลยนะครับก็นำในงวดก่อนหน้านะครับก็จะเป็นในที่นะครับหลัก10บนหน่วยบน10ล่างนะครับ5บวก5เป็น10บวกกับ2เป็น12นะครับก็จะ ตรงนี้ก็จะได้ 4 5 2 5โอเคนะครับก็จะได้ในที่ในนะครับ12เนาะก็จะเป็น2 1 0 9 8นะเนี่ย สำหรับในผลนะครับในงวดถัดมานะครับก็จะออกไปในที่นะครับ957 957แล้วก็29มาในที่นะครับ92 29เนาะ นะครับนี่เลยนะฮะก็มาล่างเนาะอันนี้ของในปี49เนี่ยสังเกตว่ามาล่างนะครับหรือจะเน้นล่างในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับมันใกล้ไปหน่อยเนาะเอาไกลๆ ขอให้เข้าอยู่แล้วกันเด้อนะครับเราสูตรนี้ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับ โอเคนะฮะก็นะครับมาดูในปีถัดมาเลยปี50นะฮะปี50นี่ก็ต้องเอาหลัก10นะฮะเพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับก็จะได้นะครับในที่ในนะฮะ3 4 5ส่วนตัวที่จะมาจับก็ไปเอาของงวดที่แล้วนะครับบวกกันนะครับ6บวกกันกับ7เป็น13 3บวกกันกับ7ก็จะได้0นะครับก็0ลดแต้มไป9 8 7 6นะครับสลับในผลที่ออกเลยนะฮะก็จะออกไปในที่นะครับ9 988นะครับแล้วก็48นะครับมาไหมเข้าสักตัวไหมนะครับก็มาในที่ใน48นะครับมา48เนาะก็ ไปเข้าในล่างอีกแล้วนะครับเนาะรู้สึกว่าจะมานะครับล่างเนาะนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นนะครับในที่อันนี้ปี50นะก็ลองทำตามกันดูแล้วกันนะครับมาดูในปีนะครับ54นะครับปี54ก็หลัก10นะครับงวดที่ออก33นี่แหละนะครับเพิ่มแต้มลดแต้มก็ได้890นะครับก็จะเป็นในที่ใน890ตัวที่จะมาจับนะฮะก็เอา ปี54เรียว9มาเมื่อกี้อันนี้จับบวกกันนะครับ3บวกกับ7ได้0บวกกับ0ก็จะได้0เหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับ0 9 8 7 6นะครับส่วนผลในงวดถัดมานะครับก็จะออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน9 988นะครับแล้วก็44นะเหมือนกันกับในงวดก่อนเลยนะครับ นะครับอันนี้ของในปีนะครับ54นะ ก็นะครับก็มาในที่ใน88อันนี้มาบนเนาะ ส่วนนะครับในปีนะครับ62ปี50เนี่ยปี50ผมก็นะครับลงผิดเนาะ ถ้าลงไม่ผิดถ้า ไม่ผิดนี่นะครับก็คงต้องศูนย์ไม่เข้านะครับเนาะมันผิดนะฮะมันต้องเป็น931เนาะนะครับขออภัยนะครับผลของในปี54นะครับถัดมาจากใน 3 1ต้องเป็น9 3 1เนาะแต่ก็ สงสัยมันผมเขียนตัวเลขผิดนะ1กับ7เนาะก็คงเป็นสูตรที่ผิดเนาะที่มันเข้านะฮะไม่ต้องงงนะเอาตามนี้เลยแล้วกันนะครับต่อมาในปี62นะครับปี62ก็นะครับเอาหลัก10งวดที่ออก33ก็เป็น1 2 3นะครับเนาะก็จะได้ที่1 2 3นะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยก็นำจับบวกกันตรงนี้2บวกกับ4เป็น6นะฮะก็6บวกกับ2เป็น8ก็ได้8 7 6 5 4นี่นะครับส่วนผลในงวดถัดมานะฮะก็ออกไปในที่ใน5 2 6นะครับแล้วก็71นะครับก็มานะฮะในที่ใน71 17นะครับมา26ด้วยเนาะมา17มาล่างเนี่ยมาล่างเยอะนะฮะ แล้วก็26มาบน ส่วนนะครับในปีนะครับถัดมาเลยก็จะเป็นในปี65นะครับปี65ก็ต้องเอาตรงนี้33นะ ก็เป็น789นะฮะถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มเป็น789ตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็ไปเอา10บนหน่วยบน10ล่างนะครับบวกกันก็จะได้ที่ใน0 0 9 8 7 6นะครับผลที่ออกในงวดถัดมานี่ก็จะออกไปนะครับในที่ใน6 6 6 9นะครับแล้วก็5 0ก็มานะครับมาในที่ ใน69เนาะ6996นะฮะในที่9ใน6นะฮะก็ไปในที่ ในบนนะครับเนาะสำหรับในปี65ส่วนในปี67ล่าสุดนะครับจะไปบนหรือไปล่างแต่ผมว่าน่าจะเป็นล่างเนาะนะครับก็ไปดูในงวดก่อนหน้านะครับนี่งวด336ไปเอาในหลัก10นะครับก็ต้องเป็น1 2 3นะครับเนาะ1 2 3 1 2 3ตัวที่จะมาจับเลยนะครับก็ไปเอาในงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนี่ออกไปในที่ใน0 0 4 1แล้วก็4 6ก็จับ บวกกัน10บนนะครับ10บนหน่วยบนบวกกัน4บวกกับ1ได้5 5บวกกับ4ก็จะได้9นะครับก็จะเป็นที่ใน9 8 7 6 5ลดแต้มไป ก็จะได้ในชุดนี้นะฮะในที่ใน2ตัวล่างนะครับก็ขอให้มาขอให้ถูกขอให้เข้าอยู่แล้วกันนะครับแต่ถ้าจับคู่ไปมันก็เยอะนะครับเดี๋ยวผมมีตัดให้มันน้อยๆกว่านี้อยู่นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับเนาะเนี่ย ก็ถ้าจับคู่เนาะมันก็หลายตัวโพดนะครับเนาะดูว่าจะคุ้มหรือเปล่า1 7 1 6 1 5 2 9 2 8 2 7 2 6 2 5 3 9 3 8 3 7 3 6 3 5 ล่างนะครับในงวด16สิงหา สูตรนี้นะครับ ก็นะฮะก็เดี๋ยวคลิปถัดไป EP 2นะฮะเดี๋ยวมาตัดให้มันน้อยๆกว่าเดิมนะครับซึ่งต้องไปดูอีกนะฮะใกล้ๆแล้วนะครับเนาะใกล้แล้วนะครับเพราะว่ามันแคปหน้าจอกันไปนะครับก็ใกล้แล้วนะครับใกล้ เพราะว่าผมต้องไปคิดต่ออีกนะครับเนาะว่ามันต้องไปยังไงมายังไงนะครับมันจะได้น้อยคู่กว่านี้นะครับเหมือนในงวดที่แล้วนะฮะที่ได้ไม่กี่ตัวเองนะฮะก็8ชุดเน้นให้ตรงๆด้วยนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางแล้วกันนะครับเนาะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้นะ ตัดมันน้อยๆนะตัดให้น้อยๆก็คือ ต้องไปเอาในงวดก่อนหน้านะครับ เนี่ย เอางวดก่อนหน้ามานะครับ ไปเพิ่มแต้ม นะ เห็นไหมงวดก่อนหน้าไปเพิ่มแต้มลดแต้มโอเคนะฮะ ใช่นะครับก็คือไปถ้าจะหาในปี49เนี่ยก็ต้องไปเอาในปี42นะครับ นี่ ก็คือในตรงนี้นะครับ นำหลักหน่วยตรงเนี้ย1 1ไปเพิ่มแต้มเป็น2ลดแต้มมาเป็น0 0 1 2 0 1 2ไปดูในตรงนี้นะฮะมันชนกันในตรงไหนนะครับชุด3ตัวตรงเนี้ย นะครับ มันก็ชนกันในที่ใน0 0 1 2 0 1 2แล้วก็เน้นไปนะครับเฉพาะในชุดนี้ที่มี2 1 0เนี่ย ก็จับคู่นะมันก็ออก2 9เนี่ย จากที่มันเยอะๆนะครับก็ตัด9ตัด8ไปเนี่ย นะครับเนี่ย ในฝั่งนี้เอามาจับใน5ตัวเด่นตัวนี้นะครับเนาะเนี่ย นี่เลยนะครับก็มา2 9เนี่ยจากที่หลายๆชุดเนี่ยก็เหลือไม่กี่คู่นะครับ มาปีถัดมาเหมือนกันหาปี50ก็ย้อนไปเอาในปี49นะครับ7เนี่ยหลักหน่วยตัวเนี้ยนะครับ เพิ่มแต้มไป7เพิ่มไปเป็น8นะครับลดมาก็จะเป็น6ก็ได้6 7 8มาดูในตรงนี้นะครับมันชนกันในเลขไหนนะฮะก็คือมันชนกันในที่ใน6 6 7 8เนี่ยก็เอาเน้นไปในเฉพาะนี้ นะครับเนี่ย ก็ตัด0กับ9ไป นะครับเนี่ย ก็มา4 8เนี่ยจากที่มันเยอะๆมันก็ตัดให้มันน้อยๆลงนะครับถัดมานะครับมาหาในปีนะครับ54เนาะ ก็ต้องไปเอาในปีก่อนหน้านะครับก็50นะครับก็คือ8เนี่ย8นำไปเพิ่มแต้มเป็น9นะครับลดแต้มมาก็จะเป็น7 7 8 9 7 8 9นะครับมาดูในตรงนี้นะครับมันชนกันในตรงไหน7 8 9ปึ๊บนี่ ก็ตัด0กับ6ไปนะครับผลออก88นี่ก็มี88เนี่ยก็ยังตัดให้มันน้อยๆนี่แหละจับแบบนี้เลยนะฮะมาดูในปี62นะครับสลับในปี62นะฮะก็ นำเอาปี54นะครับในที่ในหลักหน่วยบนเนี่ย8เนี่ย ไปเพิ่มแต้มเป็น9ลดแต้มมาก็จะเป็นในที่ใน7 7 8 9นะครับก็อยู่ในนี้นะครับ เด่น5ตัวตรงเนี้ยมันชนกันแค่ใน7กับ8ในงวดนี้ก็ตัดไปเยอะหน่อยเนี่ยตัดไป3ตัวได้เลยนะครับจับไปนี่ก็6ชุดเท่านั้นนะครับผลออก71เนี่ย17 71เนี่ย นั่นแหละนะครับเนาะซึ่งในปี65ก็ไปเอาในปี62นะครับหลักหน่วยบนนะก็จะเป็น6เพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาเป็น5 5 6 7ตรงนี้มันชนกันในตัวไหนนะครับชนกันในนะครับ6กับ7เนาะ6กับ7ก็อาจจะตัดนี่ตัดได้3ตัวเลย นี่เลยนะฮะ ก็ได้6 9เนาะเนี่ย6เนี่ยฝั่งเนี้ยหลังๆเนี่ย ฝั่งเด่นตัวเนี้ยมักจะมาในหลัก10ส่วนตัวนี้ก็มักจะมาในที่ในหลักหน่วยนะครับ นั่นแหละก็มา6 9ล่าสุดนะครับหาในปี67ก็จะไปดูในปี65นะครับก็คือเอา9ตัวเนี้ย ไปเพิ่มแต้มเป็น0ลดแต้มมาเป็น8 8 9 0อยู่ในตรงนี้มี890ไหมนะครับก็มี89เนี่ยชนกัน89ก็แสดงว่าตัดไปได้เยอะเลย นะครับเหลือแค่นี้นะครับ จับไปตรงๆไปเลยนะครับเนาะในล่าสุดนะฮะ ตรงๆซื้อตรงๆนะฮะจะบนจะล่างนี่แต่ผมชอบล่างเนาะนะครับสมาชิกชอบบนก็ซื้อแล้วกันนะครับก็จะได้นะครับในที่ใน9 9 1 9 2 9 3 8 1 8 2 8 3เนี่ย นะครับ ล่างตรงๆแล้วกันเนาะในงวดนี้เน้นล่างตรงเพราะว่ามันมาบน3ปีแล้วเนาะ วันที่16ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับจากที่ได้หลายตัวนะครับได้หลายชุด จับคัดเน้นๆนะครับหวังว่ามันชนกันแบบนี้หวังว่าจะมาตัวนี้นะครับหรือใครชอบ6กับ7เนี่ยตัด9กับ8เนี่ยก็มาจับชุดนี้ก็ได้นะครับนี่แหละ ได้6ชุดนะฮะจากที่เนี่ย จากที่15คู่นะฮะ15คู่เนี่ยดูเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะฮะที่เน้นให้ตรงๆก็มาบนนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะก็คือนั่นแหละนะครับสูตร27ปีนะครับเนาะสูตร27ปีเดี๋ยวถ้าเข้าอีกนะฮะก็ต้องได้ใช้ต่อนะครับแต่ต้องไปดูสูตรก่อนนะครับเพราะว่าในแต่ละงวดเนี่ยมันก็จับไม่เหมือนกันนะครับนี่แหละนะครับเลขที่ออกตั้งแต่ใน3 3 6เนี่ย2 1เนี่ยนะครับเนาะนะถ้าออกแบบนี้อีกมี3ในหลักร้อย3ในหลัก10บนแบบนี้นำสูตรนี้ไปใช้กันอีกนะฮะเนาะ เน้นบนเลยเนาะ นะครับเนาะอ๋อล่าสุดออก4 4ในหลัก10บน4ในหลัก10ล่าง เดี๋ยวมีสูตรเปรียบเทียบแบบนี้มาอีกนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับสลับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์นะฮะแล้วก็คอมเมนต์นะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ